ไข่ ขออแล้วก็มอมาตรงนี้ไงขอม สระไอ ทอทหารแล้วก็อันนี้ยอยักษ์ตัวสุดท้ายเป็นตัวเชิง ให้เห็นไว้ก่อนว่าอย่างนี้นะครับ ตัวเชิงคือเขียนอยู่ข้างใต้ตัวเต็ม เห็นไหมครับออ่าง ก็ใช้เป็นสระ สระอนั่นแหละเห็นไหมครับ ใต้คอไข่เนี่ย เขียนไว้ข้างใต้ ตัวสะกดที่เป็นยอยักษ์ไทยนะครับว่าไทย ก็เป็นตัวเชิง สังเกตไว้ก่อนแล้วกันนะ นักศึกษามือใหม่ก็ต้องค่อยๆดูไป นะครับ ในนี้บอกว่าขอไข่และทอทหารเป็น พยัญชนะต้นนะครับจะเป็นตัวเต็มต้องเป็นตัวเต็ม ถัดไปข้อที่สองนะครับเป็นตัวสะกดไอ้พยัญชนะเนี่ยเป็นตัวสะกด นะครับ ตามคำในภาษาบาลี ตามคำบาลี คำนี้อ่านว่าจักกะ ไอ้จักขุโทษที <laughs> นะครับ ตัวสะกดที่ว่าเนี่ยนะครับ เขียนไว้ทางขวาในระดับเดียวกับพยัญชนะตัวไหนครับ ตัวนี้ กอไก่ นี่คือตัวสะกดในคำบาลี นะครับ เป็นตัวสะกดของคำบาลีคำบาลีก็คำบาลีไป นะครับ ขอไข่เป็นตัวตาม ที่เป็นตัวเชิง นะครับ เดี๋ยวลองดูที่มีท่านไหนเปิดไมค์ไว้ไหม <laughs> ขอปิดก่อน โอเค ในข้อที่สามนะครับเป็นตัวสะกดในคำไทยเห็นไหมครับมีคำว่าคำไทย ตรงนี้มีคำว่าบาลี แต่ตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นคำไทยคำไทยคือเหมือนชื่อนามสกุลเราแล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ เขียนไว้ทางขวาระดับเดียวกับพยัญชนะต้น นะครับ คือตัวสะกดในคำไทยที่ว่าเนี่ยผสมอยู่ด้วยสระที่อยู่ใต้พยัญชนะต้น เพราะว่า มีสระอยู่ตรงนี้ ที่พยัญชนะต้นสระอุ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยพยัญชนะ ที่เป็นตัวสะกดก็ให้เขียนในระดับเดียวกับพยัญชนะต้น เห็นไหมครับ ในขีดเส้นบรรทัดเดียวกันเพราะว่าพยัญชนะต้น มีสระอยู่ นี่เป็นกฎเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวเวลานักศึกษานำไปใช้เนี่ย ก็ต้องใช้พิจารณา เขียนไปตามกฎเกณฑ์อันนี้นะครับเป็นการฝึก นะครับ ข้อที่สอง ตำแหน่งและหน้าที่ของพยัญชนะตัวเชิง เรามาถึงตัวเชิงแล้วเมื่อกี้ตัวเต็มนะครับนักศึกษาข้อหนึ่งเนี่ย ข้อสองนี่เป็นตัวเชิง ตัวเชิง นะ บางตำราเรียกว่าตีนอักษรก็จะเรียกยังไงก็แล้วแต่ว่าให้เพราะนะก็เรียกว่าตัวเชิงแล้วกัน จะเขียนอยู่ใต้ พยัญชนะตัวเต็ม นะครับ มีอยู่ 4ข้อนะครับ4ประการนะครับตำแหน่งเขียนไว้ใต้ตัวเต็มหรือสระอา นะครับ ข้อแรกเป็นตัวควบกล้ำ นะครับเขียนไว้ใต้พยัญชนะตัวแรก ได้แก่ตัว สามตัวนี้ รอเรือรอลิงวอแหวน นะครับ เรียกว่าเป็นตัวควบกล้ำเวลาออกเสียงก็ออกเสียงควบถูกไหมครับ กวาด ความ กราบ กลาง นักศึกษาสังเกตนะครับ รอเรือรอลิงวอแหวนเป็นตัวควบกล้ำ วอแหวน วอแหวน รอเรือ รอลิงเห็นไหมครับ พยัญชนะพวกนี้เป็นตัวควบกล้ำ นะครับเขียนไว้ใต้ พยัญชนะตัวแรก เขียนไว้ใต้พยัญชนะตัวแรก มาดูว่าเขียนไว้ตรงไหน วอแหวนเนี่ยใต้พยัญชนะตัวแรกคือตรงนี้ ตัวไหนบ้างครับที่เหมือนกันที่เป็นตัวเชิง จอจานพอพานวอแหวน จำได้ไหมครับที่อาจารย์บอกไว้นักศึกษาก็ไปสังเกตดูนะครับตัวเชิง นะครับจอจานพอพานวอแหวนจอพอวอเนี่ย จะเขียนเหมือนกัน นะครับ นะครับนี่ก็วอแหวน นะครับความ ตัวเชิงรอเรือเนี่ยจะเขียนไว้ตรงนี้ เขียนได้สองแบบ นะครับตัวเชิงรอเรือเขียนได้สองแบบ ดูบนกระดานนิดหนึ่งแล้วกันนะเผื่อนักศึกษาไปเจอในตำราอื่นๆด้วย กราบ จะเขียนตัวเชอของรอเรือ รา สาเห็นรอเรือนะ รอเรือรอลิงวอแหวน นะครับเรียกว่าเป็นตัวควบกล้ำ จะต้องเขียนไว้ใต้หรือเขียนเป็นตัวเชิง นะ พยัญชนะตัวแรก แต่ตอนนี้ ตัวเชิงของรอเรือเนี่ยอันนี้เส้นบรรทัดแล้วกันนะนี่คือเส้นบรรทัดนะ โอเค แบบแรกคืออย่างนี้เขียนไปแล้วเป็นอย่างนี้แล้วก็ นักศึกษาต้องสังเกตด้วยนะว่านี่คือเส้นบรรทัดฉะนั้นเนี่ยหางของโบใบไม้ที่เป็นตัวสะกดตัวเนี้ย จะไม่เลยขึ้นไปเหนือเส้นจะอยู่ใน ระนาบเดียวกันนะครับส่วน ตัวเชิง ของรอเรือเนี่ยหางจะเลยขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ ท่านก็ไม่ได้บอกนะจะเลยขึ้นไปแค่ไหน แต่ถ้าแค่นี้มันเป็นสระเองจะต้องตวัดเข้าไปตรงนี้ อีกแบบหนึ่งเขียนอย่างนี้ครับ นี่คือตัวเชิงรอเรือ นะครับ ที่อยู่ใน ตำราเนี่ยแหละอาจารย์ใช้ตัวนี้เขียนได้สองแบบ นะครับในแผ่นภาพ ในไลน์ที่ส่งไปให้นักศึกษาดูในไลน์ผมก็ได้นะครับไม่ต้องรีบฮะสบายๆกัน เพราะในหลักสูตรเนี้ยยังไงก็ทันนะอาจารย์สอนมาหลายรุ่นแล้ว เอาคุณเอมี่บอกว่ายังเข้าไม่ได้ โอ้ ทำไมยังเข้าไม่ได้ไม่รู้ครั้งที่แล้วได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ คนนี้ครั้งสองแล้ว ในแผ่นเนี้ย นักศึกษาดูที่ ระรอเรือ อยู่ล่างสุดทางมุมซ้าย เห็นไหมครับในภาพ เนี้ย อุ้ยมือเห็นเนี่ยที่ส่งไปให้ เมื่อบ่ายเนี่ยแหละ นะครับ รอเรือละเนี่ยอยู่ทางด้านล่างมุมซ้ายเห็นไหมครับ จะเป็นหางยาวขึ้นไป นะครับแต่ว่าในหนังสือเนี่ยในแบบฝึกหัดตำราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับเนี่ยเขียนได้สองแบบแล้วแต่แล้วในฟอนต์ก็มีให้เลือกสองแบบ โอเคนะ ก็ตัวไหนสำคัญก็จะต้องเขียนบนกระดาน อ่ะโอเค ไปต่อเมื่อกี้ปิดไปแล้วเปิดใหม่ เนี่ยรอเรือเนาะ เขียนได้สองแบบ แบบนี้ก็ได้ นะครับ อ่ะ ลอลิงตัวควบกล้ำนี่คือตัวเชิง เขียนไว้ใต้ตัวเต็ม เป็นตัวควบกลางเห็นไหมครับ โอเค สองเป็นตัวตาม คำว่าตัวตามดูให้ดีนะครับ ตามอักษรนำ นะครับเขียนตัวตามซึ่งเป็นพยัญชนะ พยัญชนะต้นตัวที่สอง ไว้ใต้อักษรนำ ทีละตัวนะ ค่อยๆไป อันนี้คืออักษรนำ นะครับ นี่คือตัวตาม อักษรตาม นะครับ โอเคไหมครับหอหีบอักษรนำ นอหนูตัวตามอย่างนั้นละกัน หอหีบอักษรนำ วอแหวนตัวตามออ่างอักษรนำ ยอยักษ์ ตัวตามออ่างอักษรนำยอยักษ์ตัวตาม เหมือนกันนะครับมาดูที่อักขระนะครับ หอหีบอักษรนำ นอหนู ตัวตามเห็นไหมครับ เป็น